สวัสดีครับสวัสดีแม่พันธุ์นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับวันนี้ก็เดินทางมาตามความฝันคุณแม่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะฝันดีคักเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ฝัน
ดีมากไหมแม่ถือว่าอย่างนี้ถือดีหรือ
ฝันดีเกี่ยวข้าวฝันได้เกี่ยวข้าว
ฝันไปเกี่ยวข้าว
จ้ะ
อ๋อฝันนานหรือยังแม่
คืนก่อนฝันได้เกี่ยวข้าวเมื่อคืนฝันว่าเขาถูกหวยกัน
ใครโอ้ใครถูกหวยแม่
นี่บ้านติดกันนี่แหละ
เออ
เขาถูกหวยเขามารับเงินกันเป็นปึกๆไอเราก็นั่งมองเขา
ครับ
ว่าเออเอ็งดวงดีเนาะ ทำไมไปได้มาจากไหน
เออ
ก็ฝันเอานี่แหละเขาว่างี้ฝันเอา
อื ม เออ
เออเอ็งดวงดีเนาะก็คุยกับเขาธรรมดาเขาก็มาวิ่ง
ครับ
มาบอกเขาดีใจเขาวิ่งมาบอกแม่ถึงบ้าน
อ๋อ
เฮ้ย เขาพูดภาษาพื้นๆนะเนาะเขาบอกว่าเขาพูดมึงกูอย่างนี้แหละ
ครับพูดยังไงแม่ เออ
เฮ้ย กูถูกหวยกูถูกหวยให้เงินตั้งเยอะเขาว่างี้
อ๋อ
แม่ก็เลยว่า เออเอ็งดวงดีเนาะ เอ็งถูกตัวไหนเอ็งไม่รู้นี้เลขมันออก790ก็742
อ๋
โอ้ถ้า
อืม
อ
790ก็ไม่ได้นะกับเขาแล้วเลยว่างี้
ค่ะ
เออ
ทีนี้ ก็มีแต่คนแก่
อืม
คนแก่ไปเกี่ยวข้าวอยู่ทุ่งนาคืนก่อน
ครับ แล้วอันที่ว่าเขาถูกเนี่ยถูกเยอะไหมแม่ถูกเลขเนี่ย
เขาถูก
เขาได้บอกจำนวนไหมแม่
เขาบอกว่าก็ถูกคนละ200 บาท
โอ
อีก้คนหนึ่ง อีกคนหนึ่งที่บ้านติดกันเขาบอกว่าโอ้ เราไม่มีเงินลงเราลง20เราก็ได้แค่นั้นเองเขาคุยกันเป็นตุเป็นตะ
มันจะได้เงินประมาณเท่าไหร่แม่
มันก็ได้เยอะอยู่นะถ้าถูก3 ตัวก็ 80,000
80,000โอ้80,000เยอะอยู่นะแม่
เขาไม่อันนะแต่เมื่อคืนก็ไม่พูดว่าอัน
เออ อืม
เขาดีใจกันเน่
ค่ะ
ก็พูดก็คุยไปถึงนู่นเขตนางรองเขตอะไร
เออ
ฝันว่าแม่ไปซื้อของด้วยแหละเขาก็วิ่งตามเขาบอกไปบอกเขาอ้อมบ้านอ้อมไหนไหนคน
ครับ
ถูกหวยเป็นอย่างนี้เองเนาะแม่ก็เลยว่า
อื มครับ
ดีใจเดินไปตรงไหนก็เอ้ย ฉันถูกหวยเขาบอกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไอเราก็ดีใจกับเขาเราไม่ได้หรอก
ดีใจ เออ
ค่ะ
ครับ
ในความฝัน
ดีใจเออดีใจกับเขาเนาะ
ดีใจกับเขานะนี่เขาถูกหวยกันก็บอกว่า
อืม ครับ
คนเขาก็มาดีใจกันอ้อมบ้านอ้อมอะไรแถวแถวนี้เขามากันเต็มเลย
อืม
แทนที่จะมาบ้านคนถูกหวยมาบ้านเรา
เออ
แปลก
เออโอ้คุณแม่จะถูกหวยหรือเปล่าแม่งวดนี้
ค่ะ
แม่จะมีเงินทุนที่ไหนลงเขาดูทำศาลตาสิยังไม่เสร็จเลยนั่นน่ะ
เออ อื ม
งบหมด
งบหมดแล้ว
จ้า
เหลืออะไรบ้างแม่ขาดอะไรบ้างครับ
เหลือที่จะตีตรงที่เขา เอาของวาง
อื
ตรงนั้นแหละ
มครับโอ้ย
หมดไม่1,100นี่แหละ
ครับอืมก็คือตอนนี้กำลังจะระดมทุนสร้างศาลให้ตาสร้างศาลให้ตาอยู่
เสร็จแล้วเหลือตรงที่วางอาหาร
เหลือที่วางอาหารกับบันไดเนาะแม่เนาะ
จ้าบันได ไม้หมดไงเงินไม่มีแล้วเงินหมดแล้ว
อ๋อเงินหมดแล้วนะครับผมก็คือแม่นี่จกทุนส่วนตัวไปลงด้วยใช่ไหมแม่
ลูกคนโตเขาช่วยตั้ง 500
อ๋อลูกคนโตช่วย
เราพาไปซื้อ
อืม ครับ
เอารถไปซื้อด้วยแหละค่าน้ำมันเขาก็ไม่ได้เอากับเราเนาะ
อืม ก็คือคุณแม่ตั้งใจจะทำศาลให้ตาภายในระยะเวลางวดหน้านี้ใช่ไหมแม่
วันที่11
11เดือนหน้า
วันที่11เดือนกรกฎาคม
อืมครับผม
แรม 1ค่ำ
ครับ
ได้เลิกวันนั้น
ครับ
แรม1ค่ำเข้าพรรษา
ครับ ครับ ก็คือถ้าตาอยากได้ผลหมากรากไม้อยากให้ขึ้นศาลไวๆเนี่ยตาก็ต้องให้เข้างวดนี้ตรงๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมจะได้เอาศาล
แม่ว่าน่าจะเข้านะฝันว่าได้เกี่ยวข้าวกันเต็มทุ่งเลยข้าว
อืม เออ อืม ครับ ก็คือว่าคุณแม่ฝันหลังจาก790กับ742ที่เลขออกถัดนั้นมาฝันว่าเกี่ยวข้าวใช่ไหมแม่
ฝันก่อนอีกเกี่ยวข้าว
อ๋อ
ฝันก่อนคืนหนึ่ง
ครับ ฝันยังไงแม่เกี่ยวข้าว
ก็ฝันเกี่ยวข้าวอยู่นาแล้วก็นาบ้านโคกเพชรที่ติดกันน่ะหมู่ 3น่ะ
ครับ ครับ
พูดแล้วก็ขนลุก
เออ
ข้าวสุกเต็มทุ่งเขาก็พากันเกี่ยว
เออ
แล้วแม่ก็ว่าข้าวเราก็สุกแล้วเนาะก็ลงเกี่ยวพร้อมเขาคนเต็มเลยเข้ามาเกี่ยวข้าวเหมือนลงแขกกันสมัยก่อนน่ะ
ครับ ครับ
ไอเราก็เกี่ยวคนเดียวกับลูกเขาก็เกี่ยวหลายคน มันจะเสร็จไหมเนี่ยคนเขาเยอะเขาจะเสร็จวันนี้แหละมันไม่เสร็จก็เป็นไรแล้วแม่เราก็เกี่ยวไปเรื่อยๆเขาว่างี้ แม่ก็เลยว่าก็ดีเหมือนกันแหละ
อืม
จะได้ข้าวสวยๆไว้กิน
ครับ
ข้าวมันสุกยังไงเหลืองอลามเต็มทุ่งเลยข้าวเพิ่งจะหวานเองฝันได้เกี่ยวข้าวแล้ว
เออ ครับ
เมื่อคืนก็ฝันว่าเขาถูกหวยก็ฟ้อนข้าวลำก็แห่กันเต็มบ้าน
อืม
แม่ก็ว่าพวกเองถูกหวยทำไม พูดเองพูดข้าเหมือนกับสมัยโบราณ
อืม
ก็เหมือนเรานั่งคุยกัน
ครับ
ทำไมไม่ไปอยู่บ้านเขามาแห่ทำไมที่บ้านเราก็เลยว่างี้
อืม
แม่ก็ว่า ไม่กล้าไปไว้คนแน่นเต็มบ้านบ้านเขาก็คนแน่นแล้วก็ล้นทะลักมาบ้านเราอีกนะคนทั้งหมู่บ้านน่ะเข้ามากัน
ครับ ครับ
แม่ว่าโอ้ฝันดีนะเนี่ยก็เลยว่างี้
อืมฝันว่าถูกหวยด้วยเกี่ยวข้าวอีกต่างหากเกี่ยวได้เยอะไหมแม่ข้าว
เพิ่งจะลง ข้าวมันสุกเต็มทุ่งน่ะแต่เราเพิ่งจะลงกันสองคนกับลูกน้อยนี่แหละ
เออ อืม
กำลังถือเกี่ยวลงไปเกาะ
ครับ
ทีนี้เดินมาบ้านก็เห็นคนแก่เขาบอกว่า ข้าวเองทำไมได้เกี่ยวแล้วเว้ยข้าวเพิ่งจะหว่านเองเขาก็แล้วก็ชี้ทุกต้นข้าวมันก็ยังเขียวๆเหมือน ทุกวันนี่แหละ
ครับ
ก็ไม่รู้สิ ทำไมข้าวสุกใบแท้เขาว่าอย่างนี้
อื
เขาก็บ่นกันมาตามทาง
ม ครับ แต่ของคนอื่นนี่ยังไม่ทันได้เกี่ยวเลยใช่ไหมแม่
ก็เหมือนปัจจุบันแต่ตัวเองทำไมข้าวสุกไวแท้ได้ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็เลยว่าอย่างนี้
อืม เออ ครับ
มันแปลกนะ
อาแต่ว่าเลขแม่
หรือว่าอันเลขที่ปู่มาบอกตั้งแต่ต่องวด
ต่องวด
เนาะค่ะกับเลขธูปเนาะค่ะ
แม่มั่นใจ
อืม
อืม
ครับ
ต่องวด
แล้วอันที่ว่าไอ้ฝันล่าสุดเนี่ยที่ว่าเขามาบอกว่าเลขถูกแล้วแม่ได้ไปหยิบจับไปซื้อไว้หรือยังแม่
ยังก็ฝันเมื่อเช้านี่เอง
โอ้เพิ่งฝันเมื่อเช้า
ตื่นขึ้นมาตะวันขึ้น1 โมงเลย
เออ
คงจะตอน6 โมง6 ตี 5มาหา6 โมงเลยนะแม่ฝัน
อื
ถ้าลูกไม่ปลุกก็เลยไม่ตื่น
ม เออ
ลูกเขาคุยกันดังๆเขาไม่กล้าปลุกเนาะเขาคุยกันดังๆไอ้เราก็รู้ตัวตื่นขึ้นมา
ครับ โอ้ฝันดีเนาะแม่เนาะ
ก็ฝันแค่นั้นแหละจ้ะ
อืม
ฝันถูกรวมๆเงินก็รวมเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วก็ฝันเกี่ยวข้าวอีก
เขาถูก
เออเขาถูก แต่ว่าเป็นเครือญาติกัน
ที่ บ้านติดกันนั่นไง
อื มครับแล้วก็ถูกเลขตัวนี้ด้วยนี่790กับ742นี่เนาะแม่เนาะ
เขาคุยว่าเขาถูกตัวนี้
อืม
แป้งให้ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ <chuckles>
ไปหลายค่ะของที่ขาย
โอ
ค่ะ
ครั้บแต่แพงมากนะ
ครับ
มักหนา
เออมาร์กแนวมาร์กหน้า
ไม่
ขอบคุณค่ะ
แม่ได้ใช้บ้างไหมแนวมาร์กหน้า
แม่ไม่ใช่
เออ
สวัสดี
<chuckles>
แม่ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาใช้
เออ
ของทาให้เต็ม
เลย เครื่องสำอาง
ค่ะ
ยังบ่มี
เออ
เต็มบ้านเลยแม่ไม่
เวลา
อืม
เคยไม่
ลืมแน่ยังแน่
ลืมมั่งอะไรมั่งตัวเองก็แก่แล้วเนาะก็ไม่อยากจะแต่งตัว
อืม ครับ ครับ งานยุ่งเนาะแม่ช่วงนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ไปทำนู่นบายทรงบายศรีขึ้นสงขึ้นศาลเนาะแม่เนาะ
ไหวสีก็รอคิวอยู่นะ 2 งานอีก
อืม ครับ ครับผม
งานใหญ่ด้วย16 ต้น
โอ้16ต้นนี้สูงเลยใช่ไหมแม่
ทำต้นแล้วก็ทำปลำ
อืมโอ้เขามาจ้างไปทำใช่ไหมแม่
ใช่
โอ
เขามาให้ไปสะเดาะที่ให้เขา
้ ครับ
เขาอยู่ไม่สบาย
อืมครับ
ทีนี้พอดูมันก็หนักนะ
อืม
รายละเอียดก็อยู่กับลูกน้อยนั่นแหละ
ครับผม
วันที่6นี่
ครับ เนาะเผื่อมีท่านผู้ชมอยากให้อาจารย์น้อยกับคุณแม่นี่ไปทำอันนี้บายศรีให้ก็ไปขึ้นสองขึ้นศาลอย่างนี้เนาะอาจารย์น้อยนี่เป็นพราหมณ์นะครับทำพิธีนะครับบวงสรวงอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะแม่เนาะ
ทำพิธีสะเดาะ
อืม ครับ
ที่
สถานที่
ขึ้นบ้านใหม่ก็ทำได้อะ
ครับ
ยกศาลยกอะไรพวกนี้แหละ
ครับ แต่ว่าเห็นหลายเจ้าเลยนะมาจ้างอาจารย์น้อยบอกให้ไปทำเกี่ยวกับภูมิฟ้าผ่านี่มีหลายเจ้าแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออจุดธูปปั๊บออกปุ๊บเลยเนาะแม่เนาะ
งวดนั้นก็54เนาะ
เออแม่นคัก
ก็ 54งวดแรกเลยก็04
5445เลขธูป อืมค่ะ
ครับ
งวดหลังมาก็503
ครับ
แต่ตัดได้แค่2 ตัว
เออ ส่วนใหญ่อาจารย์น้อยไปขอนี่ไม่ค่อยพลาดเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม เนาะ
แล้วความฝันรอบแรกล่ะคะแม่ที่เราลงเลขให้กับท่านผู้ชมแล้วคุณแม่ฝันได้เกี่ยวข้าว คุณแม่ฝันยังไงนะคะย้ำอีกรอบเผื่อ
ว่าตาแกมานั่งคุยในเตียงแต่ไม่ใช่ตาหรอกเหมือนท่านในตำหนัก
ยังไม่ดูเนาะ
โอ้เหมือนองค์เทพในตำหนัก
จ้าท่านบอกว่า เออใครพูดอะไรไว้ก็อย่าลืมเด้อ
อืม
ค่ะ
ที่จำได้นะ
ครับ
พูดอะไรเนาะพูดไปทำบุญ
เออ
แม่ก็รู้ว่าแม่ จะไปทำบุญบนน้ำท่านไว้เนาะ
ครับ
ก็เลยว่าไม่ลืมหรอก ใครพูดอะไรไว้ก็อย่าลืมอย่าลืมเด้อตัวนะ
ครับผม
ถ้าไม่ได้พูดอะไรนะทำเฉยๆไปเนาะ
อืม
ความจริงเราก็บนไว้นั่นแหละ แต่เราก็ตั้งใจอยากทำบุญด้วย
อืมครับ
ทำบุญด้วยน้ำมันจะได้ชุ่มเย็นกัน
อืมครับ
ทีนี้ ท่านก็ว่า ถ้าไม่ลืมก็ชวนท่านคุยไปคุยไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าทำบุญไปเรื่อยๆก็จะได้เรื่อยๆจะให้เรื่อยๆท่านว่าอย่างนี้
อืมครับ
แล้วแม่ก็ว่าถ้ายังไม่ได้ไปทำบุญน่ะ ก็จะไม่บอกนี่จะไม่พูด ท่านก็นั่งยิ้มอยู่เนาะท่านก็นั่งยิ้มในเตียงแล้วท่านอดไม่ได้เราก็ชวนคุยไปเรื่อยๆแกก็อดไม่ได้ท่านก็อดไม่ได้
อืม ครับ อืม
ก็เลยพูดว่า ถ้างั้นก็เอาอย่างนี้นะ เอา315ไปก่อน
อืม
08กับ59ท่านว่าอย่างนี้
อืมครับ
เลยแม่ก็ว่ามันมีแค่นี้นี่ มีแค่นี้ยังไงมันก็จะมีอยู่ถ้ามันเปลี่ยนแปลงยังไงก็เดี๋ยวก็จะบอกอีกท่านว่าอย่างนี้
อืมครับ แม่ก็เลยมาฝันในตัวนี้ 79 790เนี่ยเนาะแม่เนาะ
มาฝันตัว ฝันเมื่อคืน
อืม
เออ
ค่ะแล้วก็เลขธูปก็สำคัญเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขธูปนี่ก็คล้ายกันนะถาจะ
อืม อื้ม
ค่ะ
เอาหัวขึ้นก็เป็น59 5 516 519
ครับ ครับ
0ก็ได้1กับ0ก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละ
ครับผม
ตามที่แม่เคยซื้อนะ
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้น
แล้ว ครับ คือลัทธิของคุณแม่เนาะแล้วคุณแม่ได้บันดาลเลขที่ปล่อยมาตั้งแต่ต่องวดยันโค้งสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ชอบตัวไหนที่สุดแม่
จ้ะ แม่ชอบชุดแรก
อืม เลขธูป516กับ
5 1 3 1 5 5 1 6แล้วก็59
315เนี่ยเนาะแม่
08
อืมครับ
แม่ชอบตัวนี้
ครับ
FC ตัดซื้อเอาด้วยเด้อ3ตัว
เออ ครับตัดอัน315นี่บ่แม่
จ้ะ
กับ516เนี่ยเนาะ
จ้ะ
อืม
ตัดกับบ่หลายกับบ่หลายตัวเพราะว่ามันซ้ำกันหาหนึ่ง
อืมครับก็คืองวดนี้ประมาณว่าถ้าตาให้เข้าอีกนี่อาจจะได้จัดเตรียมผลหมากรากไม้เนี่ยเอาไปบวงสรวงเอาไปแก้ให้กับตาเนาะแม่เนาะ
นะคะ
ใช่
อืมเพราะว่าสัญญาไว้แล้วเหมือนเป็นการไปบนตาไว้เนาะแม่เนาะ
เตรียมของไว้เกือบ เกือบก็เกินครึ่งแล้วแหละเนาะ
อืม
ก็เหลือที่ชั้นวางของกับบันไดท่านแล้วก็ ค่าเครื่องเส้นนั่นแหละ
ครับก็คือ
ถ้าได้งวดนี้ก็บอกว่าตาถ้าได้งวดนี้อีกก็จะยกให้อยู่ แต่มันได้เลิกแรม1
อืม
ค่ำ
อื
เดือน 8
ม ครับพอดีแหละแม่เดือนนี้ถ้าตาให้สามตัวตรงๆเนี่ยจะได้ FC จะได้มีโชคมีลาภจะได้ร่วมบุญกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่า ศาลนี่สร้างไปได้เกือบเสร็จแล้ว
ก็อธิษฐานอย่างนั้นแหละ
อืม
ขอให้เขาได้กัน
ครับขอให้ FC มีโชคมีลาภกับคุณแม่เนาะ นะครับผมไปยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่พันโค้งสุดท้ายนะคะตัวที่คุณแม่ชอบ516 315 08 59เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ตัวตะ